ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำพิเศษนะครับรับดอกเบี้ยแบบคงที่แบบไม่ต้องเสี่ยงนะครับและไม่ต้องรอนานกับแคมเปญนะครับเลือกได้เลยไม่ว่าจะฝาก 7 เดือนรับดอกเบี้ยสูง 1.88% ต่อปีฝาก 9 เดือนรับดอกเบี้ยสูง 1.9% ต่อปีฝาก 13 เดือนรับดอกเบี้ยสูง 2% ต่อปีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดบัญชีเงินฝากนะครับ7เดือน 9 เดือน 13 เดือนนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดเปิดบัญชีเริ่มต้น 1,000 บาทไม่มีกำหนดฝากขั้นสูงเปิดบัญชีผ่านช่องทางที่สาขาธนาคารไทยพาณิชย์นะครับได้ทุกแห่งเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยณวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและเงื่อนไขให้เป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ สะดวกนะครับเปิดบัญชีเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาก7 เดือนนะครับฝาก 13 เดือน 9 เดือนนะครับก็แล้วแต่นะแล้วก็ความเสี่ยงต่ำวางใจกับผลตอบแทนดอกเบี้ยที่แน่นอนได้รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ สำหรับการฝากประจำ 13 เดือนระยะเวลาแคมเปญนะครับตั้งแต่ 11 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนว่าตัวแคมเปญเงินฝากนี้มีจุดเด่นก็คือเปิดบัญชีขั้นต่ำรับดอกเบี้ยแน่นอนดอกเบี้ยสูงด้วยนะความเสี่ยงต่ำแล้วก็สะดวกไม่ยุ่งยากสามารถที่จะไปติดต่อที่สาขาได้นะครับ เงื่อนไขหลักของตัวบัญชีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับผู้ฝากจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝากก็ตามที่เลือกไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝาก 7 เดือน 9 เดือน 13 เดือนนะครับก็ต้องฝากตามนั้น นะครับโดยหาก ท่านไม่ถอนเงินต้นและดอกเบี้ยหรือถอนบางส่วนนะครับโดยยังมียอดคง เงินฝากคงเหลือในบัญชีให้ถือว่าลูกค้าตกลงฝากยอดนะครับ คงเหลือดังกล่าวโดยถือว่าเป็นการฝากประจำต่อคราวละ3เดือนนะครับและได้รับดอกเบี้ยอัตราเงินฝากประจำ3เดือนนะครับณวันที่ครบกำหนดการฝากคือในกรณีที่ฝากครบแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้ถอนออก เงื่อนไขการฝากนะครับไม่มีการดำรงเงินฝากขั้นต่ำไว้ อัตราดอกเบี้ยในกรณีผิดเงื่อนไข ลูกค้าถอนเงินนะครับทั้งรายการหรือบางส่วนก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับจำนวนยอดเงินฝากที่ถอนก่อนครบกำหนดนะครับดังต่อไปนี้ หากระยะเวลาการฝากไม่ถึง3เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากระยะเวลาการฝากนะครับตั้งแต่3เดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงระยะเวลาการฝากที่กำหนดไว้ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้สำหรับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดของเงินฝาก ประเภทออมทรัพย์นะครับ ที่จ่ายให้กับลูกค้าในประเภทเดียวกันณวันฝากนะครับโดยธนาคารจะหักภาษีณที่จ่ายและไม่ทบต้น ค่ารักษาบัญชีนะครับตัวแคมเปญเงินฝากนะครับประจำนี้ไม่มีค่ารักษาบัญชีแต่อย่างใดนะครับการต่อบัญชีและอายุนะครับเมื่อครบกำหนดการฝากธนาคารจะฝากต่อให้นะครับเป็นเงินฝากประจำ3เดือนโดยใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ3เดือนณวันที่ครบกำหนด ช่องทางการติดต่อข้อมูลนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์ 027777777 นะครับหรือสาขาธนาคารทั่วประเทศ ช่องทางการร้องเรียนนะครับก็เบอร์เดิมนะครับ หรือนะ1213ข้อควรระวังกรณีมีการทำธุรกรรมข้ามเขตสำนักหักบัญชีนะครับหรือทำธุรกรรมต่างธนาคารจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน www.scb.co.th นะครับหัวข้ออัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม กรณีบัญชีเงินฝากนะครับมียอดเงินคงเหลือเป็น0 บาทและไม่เคลื่อนไหวนะครับเกินกว่า12เดือนติดต่อกันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีของท่านอัตโนมัตินะครับ การแจ้งเปลี่ยนเงื่อนไขและอะไรที่เป็นหลักการสำคัญนะครับธนาคารจะนะครับทำการแจ้งนะล่วงหน้าไม่น้อยกว่า30วันนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ www.scb.co.th มาณที่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจแคมเปญเงินฝากตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาเลยนะครับไปเปิดบัญชีกันเลยนะการออมนะครับเป็นหนึ่งในวิธีการ สร้างความมั่นคงให้กับเราในอนาคตนะครับสะสมความมั่นคงด้วยการออม ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ